แปลกแฮะ สายขนาดนี้แล้วเจ๊หนกยังไม่มาทำงานอีก จะว่าไม่สบายก็ไม่เห็นโทรมาบอกเลย
เฮ้ย
เจ๊เขารถติดหรือเปล่า
โอ๊ยข้ออ้างนะคะพี่วาหนูก็เห็นรถติดอยู่ทุกวันนี่แหละค่ะ
ก็เจ๊เขาอาจจะมีธุระด่วนที่ไหนหรือเปล่า เฮ้ย เจ๊ เจ๊เขาเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า
อุบัติเหตุเหรอ
เฮ้ย
โอ๊ยไม่ต้องเดาหรอกพวกเธอเดี๋ยวเจ๊จะเล่าให้ฟัง
จะรีบไปไหนโอ้เจ๊จ๋าเจ๊ลืมของจ้า
โอ้ยขอบใจโอ้ยอุบาทจริง
อืม เจ๊ว่าใครครับ
โอ๊ยไม่ได้ว่าเฮียละกัน ว่าเฮียจะเอากับเขาด้วยคนจะแช่งให้เป็นหมันเลย
เฮ้ย นี่เจ๊เจ๊ไปงับรังแตนที่ไหนมาเนี่ยโอ้โห นี่เดือดปุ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 ดเลยเนี่ยโอ้โหเหวี่ยงวีก็ไปทั่วเลย
ก็ไออาจารย์ข้างบ้านฉันน่ะสิ นี่เป็นถึงอาจารย์มหาลัยเนี่ยแต่แบบเฮ้ยอุบาทพูดแล้วก็ไม่อยากเล่า
โถเจ๊คะเจ๊กระตุกต่อมอยากรู้ของพวกหนูซะขนาดเนี้ยแล้วจะไม่เล่าได้ยังไงล่ะคะเล่ามาเลยค่ะเดี๋ยวนี้เลย
เอาเลย
ไอคนข้างบ้านฉันน่ะสิเป็นถึงอาจารย์อาจารย์นะแต่แบบ ข่มขืน ลูกสาวตัวเองอะ
เฮ้ยเหรออุ้ย
ตั้งแต่แบบยังไม่มีหน้าอกจนเนี้ยโตเป็นสาวแล้วจนสุดท้ายความแตกแม่มาจับได้เพราะว่าลูกอะแพ้ท้องก็ถามไปถามมาดันท้องกับพ่อตัวเองแม่นะแทบช็อกตายไปเลยอะ
โอ้โห มันทั้งเลวเลวเลวจริงๆเลยนะไอ้ระดับการศึกษาที่ไม่ทำให้จิตใจคนมันสูงส่งขึ้นเลยอะไอ้ปัญหาปัญหาหน้ามืดเนี่ยโอ้โห นี่นะเขาถึงเรียกไอ้พวกที่คลำไม่มีหางมันเอาไม่เหลือ
เจ๊ พ่อลูกพี่น้อง คนในสายเลือดเดียวกันเนี่ยเขาห้ามมีอะไรกันไม่ใช่เหรอเพราะว่ามันผิดศีลธรรมอะ แล้วอย่างนี้ ลูกสามารถที่จะไปแจ้งความเพื่อเอาผิดพ่อของตัวเองได้ไหมเจ๊
ไม่ได้หรอกแค่เนี้ยก็อับอายจะแย่อยู่แล้ว
อ้าวอ้าวอ้าวไหนๆก็อายแล้วค่ะเจ๊ต้องแจ้งจับซะให้เข็ดนะคะแบบเนี้ยปล่อยไว้ไม่ได้เลยค่ะ
โอ้โห น้องนะคะบางทีเนี่ยกฎหมายก็เข้าไม่ถึงนะครับไอ้เรื่องแบบนี้นะทุกบ้านเนี่ยหรือว่าบางบ้านเนี่ยเขาจะเก็บไว้เป็นความลับเพราะเขามองว่าเป็นเรื่องที่น่าอับอายขายขี้หน้าที่สุดธรรมชาติถึงได้ลงโทษไงเด็กที่เกิดมาเนี่ยมันถึงร่างกายไม่แข็งแรงบางคนก็พิกลพิการ
ติ้งต้องปัญญาอ่อนด้วยซ้ำไป
แฮ่ มันเขาบอกว่าเป็นเวรกรรมไงครับอืม
เวรกรรมจริงๆเลยนะ แล้วก็ไปตกอยู่ที่เด็กแล้วอย่างเงี้ยเด็กมันจะไปรับรู้อะไรด้วยล่ะคะ
โอ้ยสาธุเจ๊ละขอสาปแช่งอีพวกที่แบบมักมากในกามนะขอให้มันตายตายไปเลย
จ้า น้องจูนไม่ต้องเป็นห่วงพี่นะ พี่อยู่ที่ทำงานแล้ว เราอะแหละอยู่ทำมาตั้งใจเรียนล่ะ ไว้เดี๋ยวพี่จะส่งเงินไปให้นะ เออหนาวแล้วอ่ะเวลานอนห่มผ้าอุ่นๆล่ะ คิดถึงพี่วิทย์บ้างนะ รักจ้า คิดถึงนะจุ๊บจุ๊บ
หวาน
เฮ้ยวิทย์ คุยกับใครวะ แฟนหรือเปล่า
อ๋อ ไม่ใช่พี่น้องสาวผมเอง
ฮะ
น้อง
น้องสาว
อะไรกันเนี่ย
น้องสาวจริง
เป็นอะไรกัน
เฮ้ย คิดอะไรวะเนี่ย
ผิดปกติหรือเปล่าครับ
นี่ นี่แน่ใจนะว่าคุยแค่น้องเนี่ย
เอาฟ้องเลยพี่
นี่มีอะไรกันเกินอะไรปะเนี่ย
อะไรกันเนี่ยจะบ้าหรือเปล่าเนี่ยน้องสาวผม แม่ก็อยู่ในสายด้วย
เฮ้ย แม่ด้วย
แล้วคนดูในรายการก็ยังไม่เชื่ออีกว่าเนี่ยเป็นไปได้ไงพ่อกับลูกสาว เพราะว่าลูกสาวเนี่ยจากเด็กๆเนี่ยเริ่มโตเป็นสาวแล้ว
เออ เออ
สายตาที่พ่อมองลูกสาวเนี่ยจะเริ่มแปรเปลี่ยนไป
ครับ
จาก